เราจะเจอเพชรแล้วครับ น้องเวียเราเจอเพชรยัง
อย่าจะเจอแล้ว พยายามจะทุบ
นี่อ่ะทุก
ทุบเขาต้องทุบแรงๆ
ตามไปตามไปอันวางไว้ก่อน วางไว้
ว่าไงไง
เออแล้วมาดูว่าเราจะเจอไหม
ฉลาดไม้
อุ้ยเราเหมือนเราเจออะไรแล้วอ่ะ
โอ๊ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
อายคนทั้งตลาดที่ไม่กล้าตะโกนหรอก
ขอโทษขอโทษ
โอ๊ย
เฮ้ย
มันหลุดง่ายจังอะ
อะไรเหรอ
หลุดง่ายไม่ต้องใส่แล้ว
เฮ้ยกันไว้กันไว้
ไม่ต้องใส่แล้วเนี่ย
อืม
นี่เราเกือบเจอแล้วเนี่ย เราเกือบเจอแล้ว เราต้องทุบทุบ ทุบก่อน
เฮ้ยอะไรอีกอะ อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรไม่เก่งแล้วเนี่ยเฮ้ยเหมือนมันเป็นเพชรของจริงอะ
นะ เราจะรวยกันแล้วนะลูกคนได้
ที่ของอ่ะไปเผา
มันมัน
แล้ว
ก็เดี๋ยวพี่ไปเผาไปเผาให้อยู่นะพี่ก็เลยกิน
ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว
โอ้นี่นะครับ
ออกได้แล้วเนี่ย
เราเจอเพชรแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเบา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 เดี๋ยวเพชรกระเด็นกว่าจะขุดได้
มันไม่ใช่เพชรหรอกมันคือพลอย
มันไม่ใช่เพชรเลยเฮ้ยนี่ไงเหมือนในจออะไรบางอย่างอีกแล้ว
ไหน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 
เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งเราเจอแล้ว
เจอเจอเพชร
เฮ้ยในที่สุดก็สำเร็จ
โอ้ ออกมาแล้ว
อย่าไอ้เขี่ยลงอ่ะ เอาปลาย
มีแล้ว
ทุกคน
มีดขอ
อีกอัน
เราได้แล้ว
ปลายมีดขอ
นึงอ่ะ
ครับ
เขี่ย
อีกอัน
สำเร็จ
ก่อนให้มันเขี่ยลง
นึงอ๋อนี่ไง
แล้วสำเร็จแล้วโอ้โหเราได้สองก้อนแล้วครับ
แล้วก็เอาไดร์เป่าผมไปเป่าใช้ได้นะ
สองก้อนแล้วสำเร็จแล้วสองก้อนแล้ว
ถ้าเดี๋ยวมันก็เขี่ยออกมันก็กลายเป็นไอ้นี่แล้วไง
โอ้ถ้าครึ่งอันเลยอ่ะ
อะไรนะ
ครึ่งอันเลยอ่ะ
เหรอ
เออนะ
แบบเราโชคดีมากนะหมดยังเนี่ย
นี่ มันเหลือเฮ้ยอีกแล้ว
อ๋อ วิววิซองดูกันอันนี้สีอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วเนี่ย
อะไรนะ อุ้ยเราได้หลายเม็ดแล้วนะทุกคน
เราเจอหลายเม็ดแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะเขามีคู่มือให้เราด้วยนะ ว่าแบบมันเป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้
โอ้ยเอ้ย เจอแล้วนี่น้องเวียเจ๋งนี่ลูก
สีเงินนี่ยังเหลือไม่อีกอ่ะ
เอ้ยยังเหลืออีกอันนึงใช่ใช่ โอ้เบาๆดิเดี๋ยวแตก
ออกแล้ว ออกแล้ว
หมดแล้วโอ้โห
ยังยังไม่หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยังไม่หมดยังไม่หมดมันมีอีก มันมีอีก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 
อืม
เจอทั้งสองอันเขาเนี่ย
คราวนี้เจออีกเหรอไหนขอดูหน่อยได้
แค่สองอันน่ะ แม่ดูดีๆสองอัน
เออสองอันจริงด้วยลูก ต่อ
อู้นี่ไงไม่เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วดูทรายเต็มเลย ทรายเต็มยังอ่ะอันนี้ใช่ทราย
เอาไว้นี่เอาไว้นี่
อันนี้ทรายหรือปูนอ่ะ
ปูนเขาสมมุติว่าเป็นทรายไงลูก สมมุติว่าเป็นดิน
เหมือนมัน
ตอกไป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 
แต่ ไม่ ไม่ใช่เขาต้องใช้ค้อนปกติอ่ะ ไม่เคยเห็นน่ะ ไม่ไม่แน่
ฮะ
เขาขุดอันเนี้ย ขุดขุดหา เพชรพลอย
อืม
คือมันใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ปูแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ปูน่ะเป็นใหญ่บิ๊กบ้อมเลยอ่ะใหญ่มาก
อืม อือหือ
คือใหญ่เลยอ่ะ
คือใจกว่าจะหาเจอคงนานนะ
คือทุบ ใช่แล้วก็เจออันใหญ่ด้วยแล้วเจอเพชรอันใหญ่ด้วย
ใช่แล้วเวียจะเช็ดตัวเองทำไมลูก
มันมันมันไม่ไม่ยาคันเฉยๆ
ไม่ใช่ไงเสื้อมันเยอะ
ไม่ใช่เฉยแต่แล้วแต่แล้วโอ้นี่ไง กับกับเจอแล้วไม่เห็นดีๆเปล่าแม่ดูดีๆดูดีๆไม่เห็นยัง
เห็นแล้วลูก เห็นแล้วลูก
ไม่ดี
เก่งน้องเวียเยี่ยมเลยลูก
นี่ ว่าแล้วไงมันต้องมีอีก
นี่มีเยี่ยมเลยลูกโอ้โห
ไม่ใช่
อดทนอดทนขุดตั้งนานนะกว่าจะเจออย่ามาเข้าหัวเลยลูก
อืมคัน
อ่ะทำนี้เสร็จพอแล้วแม่จะได้